ก็คอยล์ร้อนตัวนี้ก็ต้องยกลงมาล้างข้างล่าง ก็ดูสภาพนะ อันนี้คือ เราไม่ได้ถอดบอร์ดออกไอ้ตีก็ผ้าคลุมก็ไม่รู้มันคลุมอะไรของมัน ก็สภาพก็จะยับยับอย่างนี้ ฝุ่นเกาะอย่างนี้ จริงๆบอร์ดมันถอดง่ายมากเลยอะแต่ก็อ่ะ เด็กมันความรู้มันน้อยอยู่ แต่มันเถียงเก่ง เด็กขี้อ่ะ แม่ง เถียงเก่งที่สุดในจักรวาลแล้วนี้เลยฮะเถียงเก่งจริงๆสรรหาคำมาเถียง เฮ้ยเดี๋ยวจะกระทืบมัน นี่ก็อุปกรณ์เดี๋ยวให้มันเป่าให้แห้ง เดี๋ยวก็ เอามารีวิวให้ดูว่าความสะอาดนี่ใกล้เคียงของใหม่ไหม จากประสบการณ์อันยาวนาน 60 ปี โอเคก็ล้างเรียบร้อยแล้ว นี่ก็ อุปกรณ์หลักนี่ อุปกรณ์หลัก body หลัก จั๊วขาวจั๊ว ไม่เหมือนเดิมก่อนล้าง ก็นี่
ได้จ๋าดิ นิ่งๆนิ่ง
<laughs> มัน <laughs> ไม่มีตัวกันสั่นถาดน้ำทิ้ง นี่เกรฟ เกรฟเกรฟ ไม่เหลือหมกเม็ดไว้ให้ พงกระลอก สะอาดจวด ขาวจวด ไม่ขาวหรอกมันสีดำ ไม่เหลือเศษฝุ่นแล้ว โอเค ดูฟินคอยกัน โอ้ยตีก็วางของละเกะละกะ ดูฟินคอยคอยร้อนนี่กี่นี้ ก่อนล้างนี่ เรียกว่าไม่ทะลุเลย อันนี้ส่องทะลุหมดอะ ก็รื้อประมาณนี้ต้องรื้ออย่างนี้แหละเพราะอันนี้ คอยล์ร้อนมันอยู่ตรงนู้นอะมันล้างไปก็โดนตู้เย็น ขี้เกียจหาผ้าคลุมยกลงมาล้างเลย ก็สะอาดผุดพอง ตัวนี้แผงคอยล์เย็น แผงคอยล์เย็นนี่ไม่ต้องพูดถึงนี่สำคัญต้องล้างให้สะอาด ทะลุเห็นไหมส่องทะลุหมดอะไม่เหลือหรอก โล่ง ไม่เหลือเศษฝุ่นอะไรทั้งนั้นนะทะลุหมดเลยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโอเค
โอ้เดินเร็วจังเลย
ลูกค้าบอกว่า
เดินเลย
เสร็จแล้วถ่ายวิดีโอให้ดูด้วย เดี๋ยวจะดูใน TikTok ได้ครับ จัดให้ ตามคำขอ
งานเยอะอยู่เนาะ
ก็เรื่อยๆครับ ไม่ออก จะนะได้เรื่อยๆครับคุณป้า โอ้ วางไว้นี่แหละ โอเค อันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศอันนี้
น้ำไม่ลงใส่ข้าวเลยนะ
ข่าวดิ
เออจะ
โอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวรอไอ้ตีประกอบเดี๋ยวช่วยมันจับ แล้วก็ไล่ประกอบไปประกอบให้หมดแล้วผมจะแขวนคอย ร้อนไอ้ตีแขวนคอยล์เย็นเดี๋ยวก็ จะทำการแว็กจะลองไมครอนเกจด้วย ใช้ไมครอนเกจในการ วัดความชื้นวัดการรั่วการไหลของอากาศในท่อโอ้ยขี้เกียจอธิบายโอเคครับแค่นี้พอละเหนื่อยเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งคือตอนรันเครื่องแล้ว ว่าจะเย็นฉ่ำไหม